นั่งเฮ็ดจอคอ ใจคือต่อสิได้เมือบ้าน นับมือฮอดเทศกาลใจรอวันสิได้คืนนา แม่โทรถามข่าวโดนปานใดสิได้คืนมา ใกล้ฮอดบุญบ้านเด้อลา ได้มานำเพิ่นบ่นอ ลูกตั้งตารอ ใจจดจ่อฮอดยามปั้นข้าว คิดฮอดตอนที่แม่เว้า เอิ้นกินข้าวลูกอยู่ปลายนา แม่ยืนอยู่เถียงฮ้องเอิ้นลูกทั้งหาบกะตา กับข้าวที่แม่ห่อมาบ่มีราคา แต่มันแซ่บหลาย ลูกอยู่ไกล บ่ได้ดูแลอีแม่ ความจนมันยากคักแท้ ต้องผันแปรเอาแฮงเป็นเงิน ด้วยการศึกษา เฮ็ดให้
ฟังเพลงแล้วหลายคนคิดถึงบ้านนะครับ ฟังเพลงนี้แล้วหลายคนคิดถึง
ก้าวเดิน
คนที่อยู่ทางบ้านครับนี่
นั้น
คิดฮอดพี่น้องอยู่ตามหัวไฮปลายนาปลายสวนนะครับ เอามาดูคอลัมน์ครับคอลัมน์ครับฟังเพลงนี้แล้วคิดถึง ผู้ที่อยู่บ้านนะครับ วันนี้กับชุดอุปกรณ์ต่างๆครับวันนี้กับอุปกรณ์เครื่องเสียงกลางแจ้ง วันนี้ฟังเพลงอีกหนึ่งเพราะๆนะครับ นี่จาก อาจารย์สง่านะครับนี่ศิลปินนักร้องอีกหนึ่งท่านนะครับ วันนี้ส่งมอบงานเพลงเพราะๆมาดูตู้คอลัมน์กันก่อนครับวันนี้ ขอบคุณศิลปินทุกศิลปินขอบคุณ นักร้องกลุ่มศิลปินทุกท่านนะครับ ที่ มีเพลงเพราะๆมาให้เราได้รีวิวในการขายสินค้านะครับ นี่คืออีกหนึ่งทุกๆท่านที่ขาดไม่ได้ครับสำหรับกลุ่มศิลปินนักร้องที่ทำเพลงลง YouTube เพราะๆและเราได้มาเปิด ในการสื่อสารงานเพลงต่างๆ ให้สำหรับ ลูกค้าที่ได้ฟังกันวันนี้ มาดูคอลัมน์ 404 1,450 บาทนะครับ 1,450 บาท นี่ครับเป็นไม้อัดแท้ตะแกรงปั๊มฟิลเตอร์โรงงานนะครับ เบ้าเสียบครับนี่ครับ มีเบ้าเสียบเรียบร้อย ลูกยางกันกลิ้งไม่อัดแท้ตะแกรงปั๊มโรงงานมีฟิลเตอร์แถมให้คอลัมน์4นิ้ว4ดอกนะครับนี่ข้างหลังเป็นเพจที่สวยนะครับ X Mu Professional Sound นะครับนี่ใบละ 1,450 บาทเท่านั้นเนี่ยท่านที่กำลังมองหาตู้คอลัมน์ นะครับตู้คอลัมน์ใช้ในงานต่างๆรายงานลิงก์หรือฟังเพลงในบ้านเพราะๆในบ้านก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับนี่ คอลัมน์404 1,450 บาทนะครับนี่ครับเสียงเพราะๆวันนี้นะครับ นี่ครับหรือว่าชอบเป็นตู้ PS 12 นิ้ว PS 15 นิ้วหรือว่าเป็นคอลัมน์รุ่นเล็กแบบนี้999 บาท4นิ้ว2ดอกตู้พร้อมดอกพร้อมใช้งานนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามโปรโมชั่นของทางร้านนะครับวันนี้นะขอบคุณด้วยการติดตามนะคอลัมน์404วันนี้10 กุมภาพันธ์ยามเย็นๆที่อุบลราชธานีวันตรุษจีนส่งท้ายสัปดาห์กับวันเสาร์ที่10 กุมภาพันธ์ 2567 16 นาฬิกาเกือบ30 นาที วันนี้ยามเย็นๆอีกหนึ่งวันเกือบ40 นาทีแล้วครับตอนนี้นะครับ
รอนานฮอดสง
ขอบคุณด้วยการติดตามด้วยนะครับ 0856313001 0927566497 ในคอลัมน์404 4นิ้ว4ดอก 1,450 บาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณด้วยการติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ